เหนือต่างหากบ่ค่ะ ตัวทองกับคุณเลยบ่
เออเนี่ยคือจะหามันก็ได้จะขายใส่ไปตอนนี้ค่ะ
ใส่กระปุกก่อน
ใส่หม้อนั่นนะ
คือ
เนี่ยเติมผ่านไปเลย
หอมจริงๆ หอมจริงๆ อบ อบเอ็นเนื้อ
เอาไปใส่
เออ อาศัยแบบแยงไฟเลย
หม้อล้างอะเด้อพี่น้อง เป็นหม้อต้มบอน ใส่บ่ได้บ่
พอแล้ว อืม จอนละขัวละ ไฟแห้งขนาด
ไฟแรงมาก อ่าใส่อีกใส่น้ำมัน อันนี้พริกแกงเขียวหวานพี่น้อง อืม หอมคุ้งเลย หอมมาก
คั่วให้เพิ่นหอมก่อน
เราสิคั่วให้ อั่น เครื่องแกงเพิ่นหอมก่อนเนาะพี่น้อง ก่อนเอากะทิลง
อืม
พริกแกงแดงบ่ใส่บ่
บ่ เอาลงเลยกะทิ
พี่น้องตอนนี้คนนอนเบิดแล้วเนาะ แต่ว่าเราบ่ได้นอน เราเฮ็ดผัดอันนี้ หอมเลยนี่ค่ะ
ตั้งแต่เช้าจนค่ำเลยพี่น้อง
แม่น
ค่ำจากค่ำแล้วกลายเป็นแจ้ง
วันนี้ไม่ได้นอนเลย
อ่า ใส่เลยได้บัดนี้
ใส่เลยบ่
อืม
ใส่เลย ใส่กะทิลงไป
อืม ใส่กะทิลงไปคั่วจักหน่อยเราก็สิใส่หมู
พอ ฮะ
บ่แม่นหมูเนาะไก่
ใส่ไก่
แกงเขียวหวานไก่
ใส่ในขวดนี้ก่อนบ่ เด็ดแตกแล้ว
อืม โอเคแล้ว
วันนี้เราก็สิเอาไก่ลงพี่น้องบัดนี้ เอาไก่ลงไปผัด ผัดให้ไก่สุก
เบิ่งตอนเดือด
แม่น เดือดแล้วนี่เราต้องคน เพราะว่านี่เพิ่นผุดๆขึ้นมันสิเต้น เด้ๆ ถ้าเราบ่คนแล้วเพิ่นสิเต้น มันเดือด
อ่ะพี่น้องบัดนี้ใส่ไก่เลย
เนื้อไก่
เนื้อไก่หั่นเรียบร้อยแล้ว
ลงไป
อืม
มาคน คนก็ต้องจับหม้อนำเด้อพี่น้อง
หม้อปีนเด้
บ่ซั้นหม้อหม้อสิคว่ำ คนให้เพิ่นแตกแล้วก็ให้อั่นหม้อเดือดบัดนี้ เนาะ
อืมแล้วเราก็เติมน้ำ
หม้อเดือดแล้วจั่งคนอีก
ถ้ากะทิบ่พอเราจึงเติมน้ำหลังอีก
ป๊าด กำลังฟดคักๆเลย เติมน้ำลงไป หัวกะทิอีกกล่องหนึ่งเราไว้ใส่นำหลังเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิแตกมันเบิดถ้าใส่บาดเดียว
อืม
นี่เอาลงไป แล้วเราก็สิมาปรุงบัดนี้
ใส่อีกหน่อยหนึ่งน้ำ ตอนนี้เราก็สิมาปรุงเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นเริ่มเดือดแล้วเนาะ หม้อเริ่มเดือดแล้ว สามีก็สิใส่น้ำตาลเนาะ ใส่น้ำตาลทรายก่อน แล้วก็รสดี ใส่
ใส่น้ำปลาลงไปถ้วยหนึ่ง
นี่ใส่ทุกส่วนเท่ากันเลย เดี๋ยวเราจะสิมาชิมอีก แล้วเราจะปรุงเพิ่ม
เดี๋ยวลองคนให้เบิ่งเด้อพี่น้อง เบิ่งในกล้องบ่เขียวปานใดเนาะ แต่ว่าตัวจริงเขียวเขียวนะ อืม เหมือนน้ำยาปักษ์ใต้เลย
นี่ เดี๋ยวแล้วเราจะสิเติมกะทิเพิ่มอีกพี่น้อง
บัดนี้เราสิรอหม้อเดือด
อืม
เราก็สิไปหาเฮ็ดแนวอื่นก่อนเนาะ
เออ เราสิไปหาเฮ็ดเวียกอื่นก่อน แล้วเราจั่งสิให้พี่น้องเบิ่งนำหลังอีกเนาะว่าใส่หยังต่อเนาะ เดี๋ยวเราสิใส่อันนั้นเด้ ใส่เลือด ใส่พริกซอย แล้วก็โหระพา ขั้นตอนสุดท้ายแล้วก็โอเคเลยเนาะพี่น้อง ต้องใส่กะทิ นี่เออเออเอาแฟตเอาเยอะแฟต ดิเริ่มเป็นแกงเขียวหวานแล้วเนาะใส่กะทิก็ได้ เริ่มขึ้นละ อืมอืมแห้งโพด อืม อืมคักเลยไปแน่ละ ของมันอยากเป็นก้อนนะ เอาเลือดลงเลย อืม พี่น้องแกงเขียวหวานเฮาก็สุกเรียบร้อยแล้วเนาะนี่ เรามีก็เอาเลือดใส่แล้วก็มีพริกโรยหน้าเนาะแล้วก็ใส่โหระพา เรียบร้อยแล้ว แกงเขียวหวานไก่ ใส่เลือดพี่น้อง โอ้หอมขนาดเลยรสชาติก็แซ่บแซ่บ เดี๋ยวเฮาสิอันพักเพิ่นไว้ก่อนเนาะ ตอนนี้ก็ยังเดึกอยู่พี่น้องเดี๋ยวฮอดตอนเช้าแล้วเฮาจั่งสิอุ่นเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เรียบร้อยแล้วพี่น้อง <laughs> เรามีกาจนมันไปอาบน้ำมาแล้วพี่น้องมาแล้วก็ปรุงแกงเขียวหวานเรียบร้อยแล้วเนาะ นี่เด้อกำลังย้ายโต๊ะเนาะ นี่ กางโต๊ะ บัดนี้แล้วมีโต๊ะที่มันนั่นยังบ่ได้ใช้งานเนาะ แต่ว่ามันหักนี่พี่น้องนี่กางบ่ได้ตัวนี้เนาะ โอ้เพิ่นก็สร้างเอามาส่งบ่ตรวจสอบให้เราเลยเนาะ เดี๋ยวสิโทรบอกเพิ่นก่อนให้เพิ่นเอามาเปลี่ยนให้เนาะ นี่ตอนเช้ามื้อนี้เราก็ เอาโกะเอาโต๊ะออกมากางแล้วเนาะ